สวัสดีครับ ช่องไพวรรณ Channel ครับผม มื้อนี้สิกลับบ้านครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มครับ ฝนสิตกแล้วครับนี่ เลิกงานแล้วครับ ถ่าสแกนนิ้วกลับบ้านครับ เมื่อกี้ฝนก็ตกอยู่ครับ พายุเข้าตลอดเลยครับ ซุมื้ออยู่ศรีสะเกษครับ ถ้ารำคาญเสียงเครื่องก็ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะมันหนวกหูแฮงครับผม ฝั่งพู้นแจ้งจ่างป่างครับ เอาจั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ ติดตามช่องไพวรรณ Channel ได้เลยครับ สวัสดีครับผม